สวัสดีจ้า วันนี้นะคะมาพบกับช่องแพรฟ้านานา Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาเก็บลูกมะปรางหวานนะคะ เป็นต้นมะปรางหวานของลุงนะคะ ที่จังหวัดนครพนมนะคะมาจะพาทุกคนไปเก็บมะปรางกันจ้า ไปเริ่มเก็บกันได้เลยจ้า จะเก็บลูกมะปรางโดยที่ลุงจะเป็นคนปีนขึ้นไปข้างบนต้นมะปรางนะคะ เราก็รออยู่เก็บอยู่ด้านล่างนะคะ ไปเริ่มเก็บลูกมะปรางหวานกันได้เลยจ้า ขอขอบพระคุณลุงมากๆนะคะ ที่ขึ้นสอยลูกมะปรางให้ในวันนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะขึ้นไปสอยเองนะคะ แต่ลุงบอกว่ามดเยอะนะคะ ก็เลยอาสาขึ้นสอยลูกมะปรางให้ในวันนี้นะคะ ขอบคุณลุงมากๆจ้า ขอขอบพระคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกการติดตาม ทุกแชร์นะคะ ขอฝากกดติดตามช่องแพรฟ้านานาแชนแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า